ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอ ไม่
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ เบื่อแล้ว
ไม่เสียดายเหรอ
นะ
ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ
พินัยกรรมระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลวงสว่าง วงเสวิง วงกบ วงสวิง สว่างวง ถูกแล้วได้ตกเป็นของ พจมาน
อิจฉาปะ
ฉอ โกรธ
จีบปะ อยาก ไม่เห็นมันในเทวดาเลย
งานพจมานสละสิทธิ์มรดกทั้งหมดตกเป็นของ หม่อมแม่และหญิงเล็ก
ใช่แล้ว ไม่เอาแล้ว
หม่อมแม่และหญิงเล็กไม่เอางั้นมรดกตกเป็นของชายกลาง คิวต่อไปแล้วล่ะชายน้อย
พอแล้วไม่เอาแล้วครับค่าตัวผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
ไม่มีใครเอามรดกงั้นมรดกตกเป็นของ ทนายเองเดี๋ยว กินฮอนตะไคร้สิตัด จะได้ไม่เจ็บไม่โกรธ อ๋อทำไมมันเกิดวะ ลืมแกะเปลือก
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่ เย็นสดชื่นใจ